สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด วันนี้ครับมานำเสนอครับเป็นวิ่งสิบบนตัวเดียวครับ ผมจะ เอาสูตรวิ่งสิบบนตัวเดียว ถ้าสูตรของเราเดินต่อเราจะเห็นหลักสิบบนในงวดวันที่สองพฤษภาตัวเดียว ตัวเดียวยังไงครับทำยังไงเรามาดูกัน และพี่น้องก็ลองวิเคราะห์ดูครับว่ามันจะมาไหมงวดนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะโอเคครับฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับพี่น้องในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาพี่น้องครับ กาแฟเช้าด้วยกันครับอ่ะกาแฟเช้าตอนเช้าๆครับ ที่ต่างจังหวัดที่ผมอยู่นะครับอ่ะอากาศตอนเช้าก็พอพออยู่ได้ มีเย็นหน่อยนึงแต่สายๆมาร้อนตับระเบิดเลยนะพี่น้องครับ อุณหภูมิเต็มที่ก็สี่สิบสามองศานะครับเมื่อวาน ก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องครับไปไหนมาไหนให้พกน้ำติดตัวไปตลอดนะครับพี่น้องครับ จิบน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามขาดเด็ดขาดเลยครับใครออกไปที่โล่งๆแจ้งๆอย่าลืมครับพกน้ำติดตัวไปด้วยครับด้วยความเป็นห่วงนะครับโอเคพี่น้องครับ เรามาดูกันครับ จิบกาแฟนิดนึงแล้วมาดูกันวิ่งสิบบนตัวเดียว วิธีทำพี่น้องครับผมไม่เอาแสนบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยรหัสหนึ่งอ่ะบวกกันสามตำแหน่งแบบนี้เนาะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสาม ได้วิ่งสามนะครับ ทำไม ผมถึงบอกว่าสิบบนตัวเดียว คำนวณสิบหกกุมภามาใช้หนึ่งมีนาได้สาม ออกเลยครับออกสองห้าสามหกศูนย์สาม สามมันอยู่ในหลักหน่วยพี่น้องครับ สามอยู่ในหลักหน่วย มันไม่มาในหลักสิบแต่งวดต่อมามันมาอยู่ในหลักสิบพี่น้องครับผมเลยตั้งชื่อให้ว่าวิ่งสิบบนตัวเดียวเรามาดูกันครับว่าวิ่งสามออกหกศูนย์สาม มาในหลักหน่วยแล้วทีนี้ มันมายังไงมาดูครับ อ่าใส่หนึ่งเข้าไป สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองได้วิ่งสองพี่น้องครับ และดูผลที่ออกครับเก้าเก้าเจ็ด หกสองหก หกมาในไหนไอ้สองมาไหนครับสองมาในหลักสิบครับอันนี้มาหลักหน่วย อ่ะถูกสองอยู่ในหลักสิบครับ มาดูงวดต่อมาครับ ผมพาคำนวณสิบหกมีนาใช้หนึ่งเมษา บวกหนึ่งคือรหัสนะครับหนึ่งเอามาจากไหนหนึ่งเป็นรหัสบวกนะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด เราจะได้เลขวิ่งในหลักสิบก็คือเลขแปดพี่น้องครับผลบวกเป็นแปดเนาะ สิบหกมีนาเราเอาข้อมูลมาใช้หนึ่งเมษา แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งแปดมาในตำแหน่งไหนครับตำแหน่งหลักสิบครับอ่ะ ถูกในหลักสิบครับ มาครับมาดูงวดต่อมาครับทีนี้ ผมพาพี่น้องคำนวณหนึ่งเมษามาใช้สิบหกเมษาเลยนะ อ่าใส่หนึ่งเข้าไปครับหนึ่งคงที่ใส่เข้าไปที่หลักหน่วยล่าง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกรหัสศูนย์เป็นเก้า ไม่ใช่รหัสครับหน่วยล่างเป็นศูนย์เนาะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าเราได้วิ่งเก้าและผลที่ออกเก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปด เก้ามาในตำแหน่งหลักสิบอ่ะที่ผมบอกว่าวิ่งสิบล่างตัวเดียว มันก็คงจะไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเริ่มเดินสามงวด แล้วทีนี้ จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณงวดวันที่ สิบหกเมษาเพื่อที่จะไปใช้ สองพฤษภานะครับพี่น้องครับ เราคำนวณงวดนี้ จะไปใช้สองพฤษภาซึ่งเป็นงวดปัจจุบันที่เราจะนำไปใช้ มาเลยครับใส่หนึ่งเข้าไปพี่น้องครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าโอ้โห ได้เก้าพี่น้องครับ งวดนี้เลขวิ่งหลักสิบของเราได้เลขเก้าครับ ถ้าพี่น้องถามผมว่ามันจะมาไหมผมไม่อาจที่จะบอกได้นะครับผมจะบอกว่าไม่ทราบครับ แล้วถ้าเก้ามาพี่น้องครับอ่ะเก้าถ้ามันอยู่ในหลักสิบนะมันจะได้ตัวไหน และคลิปต่อไปพี่น้องครับที่ผมจะ เอามาให้ดูก็จะเป็น หน่วยบนสองตัวนะครับ สูตรนี้จะเป็นเลขหลักหน่วยอยู่สองตัว เสร็จแล้วผมจะเอาหลักสิบมาชนกับสองตัวเท่ากับว่า ถ้าสูตรเดินต่อทั้งสองสูตรเราจะได้ เลขสองตัวบนอยู่แค่สองหาง หลักสิบเราได้เก้าแล้วนะครับหลักหน่วยจะได้อะไร ฝากติดตามไว้ด้วยครับใครอยากรู้แต่มันจะมาไหมไม่อาจที่จะบอกได้มาครับณขณะนี้ได้เก้าอยู่ในหลักสิบผมจะรูดเก้าเลยครับ รูดเก้าเลย เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด อ่ะตัวเก้าเก้าผมจะใส่ แล้วก็จะเป็น ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้าและตัวสุดท้ายคือเก้าเก้า มาถ้าเก้ามาตัวที่เชื่อมผมว่าจะเป็นตัวนี้นะพี่น้องครับ จะเป็นที่สอง สาม สี่ ห้า แต่ตัวที่จะเน้นก็คือสอง สาม สี่นี้แหละครับ อ่ะ หกตัวเท่านั้นครับที่ผมจะเน้นให้ แต่จะมาคู่ชุดไหนไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องมาในหกชุดนี้ ถ้าเก้าเดินต่อนะครับแต่สอง สาม สี่ ห้านี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันน่าจะมีหนึ่งตัวเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่น ถ้าเก้ามาในหลักสิบผมรูดไว้สิบเก้าชุด ถ้าพี่น้องชอบตามที่ผมคาดการณ์ก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบ ห้ามนำไปใช้เด็ดขาดนี่คือคำเตือนโอเคพี่น้องครับนี่คือวิ่งบนวิ่งสิบบนตัวเดียวงวดนี้ได้วิ่งเก้านะครับของเราได้วิ่งเก้านะงวดนี้ แต่จะเดินต่อไหมนี่คือคำตอบ วันที่สองพฤษภาตอนเย็นถึงจะรู้กันนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับคลิปต่อไปจะเป็นหลักหน่วยสองตัวครับในสูตรได้สองตัวมาทุกงวดแล้วผมจะเอาเก้านี้ไปชนกับเลขสองตัวที่ผมจะลงในคลิปต่อไปฝากไว้ด้วยครับโอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้ขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกๆคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ